สาวแพทณปภาเผยข้อตกลงระหว่างตนและหนุ่มพีชานนท์ลั่นถ้ารับไม่ได้ก็เดินออกไปค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากในก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับเรื่องราวความรักของสาวแพทณปภาหลังอดีตสามีอย่างเบนซ์เรซซิ่งได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระและกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งก็ทำให้หลายคนค่ะเป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของหนุ่มพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องคนปัจจุบันของสาวแพทนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมาด้านของหนุ่มพีก็ได้มีการออกมาเปิดใจค่ะว่าเขาเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของแพทดี ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลย ตัวเขาขอแค่แพทสบายใจ ลูกมีความสุข แค่นั้นก็พอค่ะ เขาเองก็ยังอยู่ตรงนี้ดูแลและ support แพทและเรซซิ่งเหมือนเดิม เขาจะทำในส่วนของเขาทำเท่าที่ทำได้ ส่วนหน้าที่พ่อก็ต้องเป็นหน้าที่ของหนุ่มเบนซ์เรซซิ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมาค่ะสาวแพทณปภาได้มีการออกมาเปิดใจในรายการถกข่าวทอล์กของเพื่อนสาวดาว ติ๊กต็อก อย่างคุณเจนค่ะ เปิดใจเรื่องแฟนปัจจุบันอย่างหนุ่มพี โดยแพทค่ะเขาได้เผยว่าได้มีการพูดคุยกับอีกฝ่ายตลอด ถ้าเหนื่อยก็ให้เดินออกไปจากชีวิตได้เลย ถ้าอยากแต่งงานอยากมีลูกก็ให้ไปหาคนอื่น เพราะไม่คิดจะแต่งงานอีกแล้วนั่นเองค่ะ
แต่แต่ณวันนี้เนี่ย ถ้าถ้าให้พูดกันเลยอย่างเงี้ยคนคนใหม่ที่เข้ามา
อืม
ก็จะพูดกับเขาเลยว่า เหนื่อยหน่อยนะ
อยู่กับฉัน
หมายถึงพูดกับพูดกับเขาเพราะคุณดันมา อยู่กับคนที่ ผ่านชีวิตมาแล้วอะเราเราไม่ได้เป็นคนโสดเนาะเราเป็นแม่ม่าย
อ่ะเรามีลูกเออเรามีลูกติด
ลูกหนึ่งเพราะนั้นน่ะ
แล้วเขาว่าไงเขาโอเคปะ
อืมเขาคงต้องเหนื่อยอะแพทก็พูดกับเขาว่าถ้าไม่เหนื่อยก็คือให้ออกออกจากชีวิตเราได้เลย
มีมีใครแอบถ่ายไว้ปะเขาพูดว่าเขาไม่เหนื่อย
อืมคือเราให้เขาออกเราเราพูดกับเขาทุกวันว่าให้เขาเดินออกจากชีวิตเราได้เลยเราพูดกับเขาเลยว่าอย่างสมมติถ้าเขาอยากแต่งงานอะ ผู้ชายเด็กคนนึงอะเนาะ อยากคงอยากมี moment อะ
อืม
แพทก็ให้เขาไปอยู่กับคนอื่น
อืม
ว่าแพทเคยผ่าน moment มาแล้วแล้วมันไม่ได้วัดเลยว่า
อืม
ชีวิตเราจะ ยืนยาวไม่ได้วัดอะไรเลย
อืม
แต่งไม่แต่งไม่ได้มีไม่ได้วัดแต่ถ้าคุณอยากมี moment นั้นน่ะแพทให้เขาไม่ได้แล้ว มัน
ใครบอกอาจจะได้ก็ได้นะ
แพทไม่ได้แล้ว
เราเราตัดสินอันนี้เราคิดเองเหรอ ถามเขาหรือยังเขาอาจจะได้ก็ได้นะ
ถามแล้วถ้าเขา เราไม่ได้ไม่ใช่เขาไม่ได้เรา
แล้วถ้าเขาอยากอ่ะ
ก็ต้องคนใหม่แพทไม่ อยากมีวันไม่อยากมีภาพวันนั้นแล้วเรามีเราผ่านไปแล้ว
อันนี้ย้ำอีกรอบว่าพูดจากใจ
ที่สุด เจนปีครึ่งจะสองปีที่ผ่านมา
อืม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
เดย์วันที่ก้าวเข้ามาแพทพูดเลยว่าแพทไม่คิดจะแต่งงานแล้ว
อืม
แพทจะไม่แพทไม่อยากมี
อ่ะแล้วถ้า
วันนั้น
หมายถึงถ้าเขาอยากมีน้องอีกคน
คุยกันแล้วเหมือนกันว่าร่างกายแพทไม่ได้แล้วแต่แพทฝากไข่ไว้แต่
อ๋อ
แต่การที่แค่จะคิดว่าตัวเองจะท้องใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งอะ แพทรับตัวเองตรงนั้นไม่ได้แล้วแล้ว
ก็น่ารักดีออก
ซึ่งแพทก็บอกเขาอีกเหมือนกันว่าถ้าอยากมี
ก็เหมือนเออ
ก็ให้ไปหาคนอื่นเลยที่พร้อมแพทไม่พร้อม
อ่ะปนี้ประชดปะเนี่ยเขาฟังอยู่นะ
ถามเขาได้ว่าเรื่องนี้แพทพูดกับเขา หลายรอบแล้วแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นร่างกายแพทเพราะนั้นน่ะ
แพทเลือกเออ
แพทเลือกเถอะทุกวันนี้เขามีความสุขแพทบอกถ้าวันไหนไม่มีความสุข
เออ อืม
ให้เดินออกไปเลย
อืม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 
ทุกวันนี้เราอยู่ด้วยความสุข
อืม
ถ้าตราบใดถ้าถ้า เหมือนกันแพทพูดว่าถ้าตราบใดที่เขาเข้ามาแล้วเขาคือความทุกข์ของแพทเขาต้องออกไป เจนแพทไม่ได้พูดอันนี้ ในในนี้แพทพูดกับเขาทุกวัน ถ้าถ้าวันหนึ่งเขาเข้ามาในชีวิตแพทแล้วเขาไม่ได้เป็นผลกำไรแล้วอะ ไม่ได้ความเขาไม่ใช่ความสุขแล้วเขาต้องออกไป แต่ถ้าวันนี้เขายังคือความสุขไงเขาถึงยังอยู่
แล้วเขาเป็นกำไรปะ
เขาคือกำไรแล้ว ตอนนี้ของแพทคือ แพทคือวงกลมเว้ยเจนวงกลมคือแพทมีความสุขในวงของแพทในในระบบนิเวศของแพท
อืม
มีงานมีตัวเราแล้วมีลูกเรา แพทมีความสุขแพทไม่ใช่ตัว C ที่จะหา C อีก C หนึ่ง
อ๋อตอนนี้มันเต็มแล้ว
ตอนนี้แพทเป็นวงกลมของแพทเพราะนั้นอะเมื่อคนนั้นเข้ามา
อุ้ยชอบการเปรียบเปรยนี้ เออ
เขาก็แค่มาเป็นกำไรที่จะมาซึมซับแล้วอยู่ในกำไรอยู่ในวงกลมของแพทได้แพทไม่ใช่คนโหยหาที่เป็นตัว C แล้วอุ้ยมาเป็น C กับฉันนะเราจะไม่ใช่แพทไม่อันนั้นเป็นเด็ก ที่หาอีกครึ่งนึงแต่ณวันนี้แพทคือวงกลมวงหนึ่ง ที่มีระบบนิเวศที่อยู่ในวงกลมนี้ perfect แล้วแพทมีความสุขทุกอย่างแล้วถ้าแพทจะต้องรับใครเข้ามาแล้ว ร้องไห้เสียใจปวดหัว ออกไปจากระบบกูซะ
อ่ะก็เรียกได้ว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสาวแพทและก็หนุ่มพีเขาได้มีการพูดคุยและตกลงกันไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามีอะไรออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ